สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลกับศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมคะกรุงรัตนโกสินทร์นะคะมีศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์และหลากหลายมากมายหลายอย่างค่ะและแน่นอนค่ะการฉลองกรุงรัตนโกสินทร์นะคะสองร้อยสามสิบสองปีค่ะจะมีการจัดกิจกรรมนะคะเพื่อให้คุณผู้ชมนะคะได้เรียนรู้ที่มาแล้วก็ประวัติศาสตร์ของกรุงเทพมหานครและประเทศไทยอย่างเพลิดเพลินไปกับกิจกรรมมากมายค่ะวันนี้ค่ะศิลป์สโมสรนะคะได้รับเกียรติจากอาจารย์นิภาโสภาสำริดนะคะรองอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมค่ะและอีกท่านหนึ่งค่ะคุณชานรงค์ลักษณียนาวินนะคะประธานสภาวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะเรียนถามอาจารย์นิภานะคะย้อนกลับไปสองร้อยสามสิบสองปีที่แล้วนะคะในวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันสามร้อยยี่สิบห้าเป็นวันที่มีความสำคัญ
ค่ะ
ค่ะให้อาจารย์เล่าถึงวันนั้นให้ฟังหน่อย
เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะท่านทรงสถาปนาค่ะกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยค่ะ
ค่ะจนถึงวันนี้ก็สองร้อยสามสิบสองปีแล้วนะคะก็ยาวนานแล้วก็ผ่านเรื่องราวต่างๆมากมายที่เป็นประวัติศาสตร์นะคะให้คนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสเรียนรู้
สองร้อยสามสิบสองปี ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็วันนี้นะคะเราเปิดรายการด้วยการแสดงสวยๆนะคะทำให้เห็นถึง ความงดงามทางศิลปะวัฒนธรรมนะคะของไทยที่ที่มีความหลากหลายสำหรับการแสดงที่เปิดไปค่ะอาจารย์คะเป็นการแสดงชุด
ค่ะ ค่ะ ชุดลำเพยพิรมค่ะค่ะ
ค่ะ
เป็น ในชุดแต่งกายนะคะของ ผู้หญิงในชุดพิธีการสมัยรัชกาลที่ห้าจะเห็นว่าความสวยงามของ
ค่ะ
ชุดแต่งกายผู้หญิงของไทยเราเนี่ย สวยงามมาตั้งแต่นานแล้ว
อืมก็คือมีความสวยงามต่างยุค
ค่ะ
ต่างสมัยกันแล้วก็มีที่มาที่ไปในการเป็นแรงบันดาลใจเวลาที่สร้างสรรค์
ค่ะ
งานศิลปะการแสดงแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้อง
ค่ะพอพูดถึงกรุงรัตนโกสินทร์นะคะแน่นอนว่าก็เป็นพื้นที่ที่มีความใหญ่พอสมควรนะคะแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่เรามักจะนึกถึงเวลามีการจัดงานนะคะหรือพูดถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะคะการใช้พื้นที่ตรงท้องสนามหลวงนะคะมักจะเป็นที่ที่ถูกพูดถึงอยู่เสมอนะคะอาจารย์คะต้องเรียนถามที่คุณชานรงค์ค่ะพื้นที่ท้องสนามหลวงให้ย้อนกลับไปตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ครับ ในส่วนพื้นที่ตรงนี้สำคัญมากนะครับถ้าเราเราพอจะทราบว่าในอดีตเนี่ย ชื่อสนามหลวงเนี่ยยังไม่ได้ปรากฏ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะใช้ชื่อว่าทุ่งพระเมรุ
ค่ะ
นะครับในอดีตสาเหตุก็เนื่องจากว่าเมื่อสมัย ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยจะใช้พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่ทำพิธีต่างๆนะครับในส่วนของเจ้านายไม่ว่าจะเป็นพิธีงานศพต่างๆที่ใช้บริเวณนั้น
ค่ะ
พอผ่านมาในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ย พื้นที่ตรงนั้นจะถูกใช้เป็นพื้นที่ที่ทำทุ่งนา นะฮะสมัยนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการบ่งบอกชาวต่างชาติว่า
ค่ะ
เรา มีนาอยู่ใกล้ใกล้เมืองหลวง เพราะฉะนั้นเวลาต่างประเทศมองเนี่ยก็ทำให้ดูว่าประเทศเรามีความเจริญและรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ
จากนั้นเองก็สมัยรัชกาลที่ห้า ก็ ท่านก็มามีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลก็บอกว่าพื้นที่สนามหลวงเนี่ยควรจะต้องขยายแล้ว
ค่ะ
จากพื้นที่ท้องนาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ทำพิธีการพิธีต่างๆนะครับเนื่องจากว่าเราใช้พื้นที่นั้นเป็นเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทาง
อืม ค่ะ
พิธีแรกนาขวัญเอ่ยในที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นะครับหรือจะเป็นในเรื่องของงานฉลองนะฮะ รัตนโกสินทร์อายุร้อยปีหรือแม้กระทั่งงานในเรื่องของงาน งานใหญ่ๆของในในระดับเจ้านายนะครับเพราะฉะนั้นสนามหลวงปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
จากเมื่อก่อนที่ชื่อว่าทุ่งพระเมรุก็ได้ถูกเปลี่ยนชื่อมาใช้ว่าชื่อสนามหลวง ในปัจจุบันนะครับก็จะมีเรื่องราวจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของ วิววิสัยวิวแล้วก็วิวทิวทัศน์โดยมาต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ เวลามีงานสำคัญสำคัญนะคะก็จะเกิดขึ้นที่ท้องสนามหลวง
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่
นะคะ รวมถึงระยะหลังๆที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าประชาชนก็มีโอกาสนะคะ ได้ไปใช้พื้นที่สนามหลวงได้หลากหลายด้วย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะคะ พูดถึงงานในปีนี้นะคะ สองร้อยสามสิบสอง ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ทราบถึงที่มากันแล้วนะคะ ทีนี้การจัดงานในครั้งนี้นะคะ ความแตกต่างความยิ่งใหญ่ และที่สำคัญก็คือความหลากหลาย
ค่ะ
เพราะเป็นความตั้งใจที่จะให้
ค่ะ
ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายจูงลูกจูงหลานกันไปร่วมงานเลยนะคะค่ะกิจกรรมมีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะในปีนี้นะคะกระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็ร่วมกับภาครัฐและเอกชนนะคะร่วมกันจัดงานครั้งนี้ชื่อใช้ชื่อว่าใต้ร่มพระบารมีนะคะค่ะ สองร้อยสามสิบสองปีกรุงรัตนโกสินทร์นะคะค่ะก็มีกิจกรรมที่สำคัญนะคะก็เริ่มในวันที่สิบเก้านะคะจะมีริ้วขบวนเก้ายุคเก้ารัชกาล
ค่ะ ค่ะ
ผู้ร่วมขบวนนี่ประมาณ สองพัน กว่าคนค่ะ
โอ้
ค่ะความยาวเนี่ยเรากะไว้ว่าประมาณสองกิโลนะคะ
ค่ะ
เดินจากถนนราชดำเนินเข้าสู่สนามหลวงหลังจากนั้นจะมีพิธีเปิดงานนะคะด้วยชุด ใต้ร่มพระบารมีนะคะ ราชวงศ์จักรีนะคะเป็นแสงเงาสื่อผสม จะเห็น ภาพตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้านะคะ
ค่ะ
ต่อจากนั้นก็จะเป็นมหกรรมกลองนะคะใช้ชื่อชุดว่ากระเลิกกล้องฟ้าชาวประชาเปรมปรีนะคะจะมีเสียงกลองกระหึ่มทั่วท้องสนามหลวงนะคะแปดสิบกว่าใบนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมพิธีเปิดครั้งนี้ด้วยโดยการให้ช่วยกันปล่อยลูกโป่ง
อื
ส องพันสองร้อยสามสิบสอง
ม
ลูกค่ะ
ค่ะก็คือประชาชนก็ต้องไปเข้าคิวนะคะเพื่อรับลูกโป่งเพื่อจะปล่อยลูกโป่งพร้อมกันด้วยนะคะค่ะวันนี้นะคะก็มีบางส่วนที่นำมาโชว์ในรายการนะคะซึ่งแน่นอนพอมีกิจกรรมแบบนี้นะคะอาจว่าซุ้มหนึ่งเลยที่คนสนใจนะคะแล้วก็น่าจะเป็นซุ้มที่ได้รับความนิยมมากที่สุดหนึ่งซุ้มนั่นก็คือซุ้มเกี่ยวกับอาหาร
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ใช่ถูกต้องค่ะ
นะคะวันนี้ก็มีอาหารนะคะ
ค่ะ
บางส่วนเท่านั้นเองนะคะที่จัดมาโชว์ในรายการแหมช่วงบ่ายโมงกว่าแบบนี้นะคะแล้วมีอาหารมีขนมหวานแบบ
ใช่ค่ะ
ครับ
ไทยๆนะคะซึ่งไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะในงานมีอาหารทั้งอาหารชาติพันธุ์อาหารพื้นถิ่นอาหารสุขภาพ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ จะมีของเราใช้คำว่าของดีบ้านฉัน เจ็ดสิบหก
ค่ะ
จังหวัดแล้วก็ห้าสิบเขตของกรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะ
จะนำมาให้ได้โชว์ช็อปชิมกันในงานนี้ค่ะ
อ่า ค่ะ ก็คือไม่ต้องห่วงแหละงานนี้ไปถึงนะคะก็มีของรับประทานแล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้ยาวแน่นอนเพราะว่ามีอาหารหลากหลายเลยทั้งของคาวของหวานนะแล้วก็มีของดีของแต่ละที่ด้วยบอกเป็นของดีบ้านฉันก็ต้องไปดูว่าบ้านเธอมีของดี
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่
อะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
นะคะทีนี้ค่ะ ตะกี้อาจารย์บอกแล้วนะคะว่ามีการรวมตัวกันปล่อยลูกโป่งนะคะมี กิจกรรมต่างๆหลากหลายแต่มีอย่างหนึ่งนะคะที่ได้ยินมาว่าเป็นไฮไลท์ของปีนี้เลยนะคะก็คือการจัดขึ้นว่าวพรวน เก้าพันสองร้อยสามสิบสองตัวนะคะคือว่าวกับท้องสนามหลวงเนี่ยเมื่อก่อนไปเป็นภาพจำเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะคนไทยก็ชอบไปเล่นกันนะคะให้ช่วยเล่าถึงกิจกรรมนี้ที่เป็นไฮไลท์หนึ่งค่ะ
ครับ ครับ เอ่อเนื่องจากว่าอย่างที่เราทราบกันดีกับสนามหลวงกับว่าวไทยเนี่ยมาคู่กันตลอด
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ว่าวจุฬาว่าวปักเป้าเมื่อสมัยก่อนเราจะเห็นตั้งแต่สมัยเด็กๆทีนี้ในการจัดงานครั้งนี้เนี่ย ท่านทางกระทรวงวัฒนธรรมเองก็ได้มีแนวคิดว่าเราจะทำอย่างไรให้คนไทยนั้นและประชาชนทุกท่านเนี่ย ได้เห็นวัฒนธรรมไทยแต่ดั้งเดิมนะครับแล้วก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมต่างๆได้อย่างเช่นว่าวไทย
ค่ะ
ทำไมต้องเป็นตัวเลข เก้า สอง สาม สอง
ค่ะ
นะครับคำว่าสองสามสองนั้นมีนัยยะ
ค่ะ
สองสามสองคือครบรอบสองร้อยสามสิบสองปีกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเอง
อื
เพราะฉะนั้น
ม
การที่จัดกิจกรรมนี้ก็เลยทำให้กิจกรรมนั้นมีความอลังการและดูยิ่งใหญ่ นะครับจากที่เข้าไปสนามหลวงจะเห็นว่าวเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
เก้าพัน สองร้อยสามสิบสอง ตัวที่จะขึ้นไปในวันนั้น
ค่ะ
ครับก็นับว่าเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวครับ
อืม ค่ะแล้วสำหรับคนรุ่นใหม่บางคนนะคะหรือแม้แต่รุ่นอาร์ตเองนะคะถ้าถ้ามีโอกาสอยากเชิญชวนนะหรือว่าเป็นคนหลากหลายรุ่นก็ตามคือใครที่ห่างหายนะคะการเล่นว่าวแบบนี้นะคะถือว่าเอ่อเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะเพราะเป็นทั้งความสนุกและการได้ทำกิจกรรม
ครับ ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับ
ค่ะ
ร่วมกันนะเป็นกิจกรรมที่
ค่ะ
สนุกสนานแบบไทยๆ
ครับ
นะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรายังมีรายละเอียดงานนี้อีกมากมายเลยค่ะเพราะว่ารับรองว่าปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่และอย่างที่บอกแล้วนะคะว่ากิจกรรมที่มีเนี่ยนะคะเป็นกิจกรรมเพื่อที่จะให้คนทุกรุ่นนะคะได้จูงไม้จูงมือกันไปนะคะได้ไปร่วมเรียนรู้เรื่องราวความเป็นมาแล้วก็ประวัติศาสตร์ของกรุงเทพมหานครและประเทศไทยผ่านกิจกรรมต่างๆอย่างเพลิดเพลินจะเพลิดเพลินอย่างไรนะคะเพลิดเพลินแน่หรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาตามกันต่อค่ะ
ครับ